อยู่ใกล้มันไม่ได้นะมันขว้างใส่นะ มันจะขว้างไอ้ โอ้โหเลือดมันลงอย่างขาวแล้วครับเรียบร้อยเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันคานมากโอ้ โอ้ มาดิวะ ไม่นะ <laughs> ไม่นะ
Isaac and his mother
ไอแซค
lived alone in a small house on a hill.
และแม่ ของเขา อาศัยอยู่ ในบ้านเล็กๆอยู่บนเนินเขา
Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television.
ไอแซ คชอบวาดรูปและก็เล่นของ ของเล่น แม่ของเขาก็ชอบดูทีวี
Life was simple, and they were both happy.
ชีวิตมันช่างดูเรียบง่าย
That was
ทั้งสองมีความสุข
until the day Isaac's mom heard a voice from above.
วันหนึ่ง แม่ของเขาได้ยินเสียงมาจากบนท้อง ฟ้า
Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my Lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room,
แม่ของเขา ได้ยินดังนั้น ก็ เก็บของ
removing all that was evil from his life.
ทุกอย่าง เอาทุกอย่างของเขาไปจนหมด
Again, the voice called to her.
เด็ก น้อยไม่มีอะไรเลย และอีกครั้งหนึ่ง
Isaac's soul is still corrupt.
แม่ ได้ยินเสียงอีกแล้ว
He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins.
แกต้อง
I will follow your instructions, Lord.
ลูกแกต้องจะ โดนพวกปีศาจ
I have faith in you,
มา จัดการ
Isaac's mother replied
แม่เขาได้ ฟังอย่างนั้น
as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world.
จับ ลูกเขาขังไว้ในห้องนะครับ ตอน นี้ไอแซคดูหน้าครับ เขาป้องกันลูก
One last time,
เขาจากปีศาจนะ
Isaac's mom heard the voice of God calling to her.
และครั้งสุดท้ายมามี ได้ยินเสียงอีกแล้ว
You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you.
แกทำได้ดีมาก ตอนนี้ฉันมีความ ที่ฉันอยากต้องการจากเธอ
Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged.
ได้ทุกอย่าง เลยคุณแม่บอก
To prove your love and devotion, I require a sacrifice.
ถ้าแก ให้ความรักกับฉันจริง
Your son Isaac will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all
แกไป ฆ่าลูกของแก ซะ
นั่น
else.
ไอ้ปีศาจมันบอกให้ไปฆ่า ลูกนะครับ
Yes, Lord, she replied,
แม่ตอนนี้ถูกล้าง
grabbing a butcher's knife from the kitchen.
สมองไปแล้วครับแล้วไปหยิบมีดอยู่ในห้องครัวแล้วก็เดินมาครับ ตอนนี้
Isaac,
จังหวะนี้ เองไอ้
watching through a crack in his door,
แซคเห็น มาจากประตูที่พังเขามีความรู้สึกกลัวมากพยายามจะไต่
trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place,
ไปตามห้องต่างๆและ
he noticed a trap door to the basement hidden under his rug.
เขาเห็นประตู
Without hesitation,
ประตูแทร็ปที่จะลงไป
he flung open the hatch,
ทางข้างล่างที่เขาจะต้องไอแซคเห็นทางข้างล่างแล้ว
just as his mother threw his
แม่เข้ามาทันทีจังหวะนั้นไอแซคเห็นและกระโดดลงไปในหลุมทันที ครับแล้วก็
depths below.
ร่วงปัก ลงมาเมืองที่อยู่ใต้ดินนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ เป็นเรื่องราวของ The Binding of Isaac Rebirth นะครับ
อะไรวะเนี่ย
การกำเนิดของเด็กน้อยซึ่งเกิดขึ้นมา
แม่ทำไมทำอย่างนี้กับหนู
เรื่องมันช่างน่าเศร้าอะไรอย่างนี้ คุณแม่นะครับ ไปฟังไอ้ Lord Devil นะครับ มาบอกให้ทำอะไรก็ทำตามเขาหมดเลยนะ เออ แล้วคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือไอแซคนั่นเองครับ ไอแซคจะเกิดใหม่ได้หรือไม่ก็ต้องอยู่ที่ฝีมือของน้องๆกับพี่ PJIB GAMER นะครับ ที่ว่าจะติดตามแล้วก็คอยช่วยเหลือนะ เออ เอาละพี่จิ๊บก็เล่นครั้งแรกนะ มันเล่นไงวะเนี่ยเอากดไฟครับ เอาละเราก็เริ่มเกมกันเลยครับผม เอ่อ Who am I นะครับ ฉากแรกนะครับน้องๆ ฉากแรกก็คือ ฉันเป็นใครนะอ่าให้เลือกตัวเหรอ เป็นไอแซค เอ่ออะไรนะเนี่ย Madeline นะครับ unlock by having seven hearts อ๋อ เราจะสามารถ unlock ได้เมื่อมีหัวใจ เจ็ด อันนะ unlock by holding ห้าสิบห้า penny อันนี้ Judas lock นะครับ เอ่อกล่อง น่าจะเป็นกล่องล็อกอะไรอีก if นี่ก็ต้องใช้ unlock นะ เออ ซึ่งเราก็ยัง unlock ไม่ได้นะ ก็จะเล่นเป็นตัว Isaac ก่อนนะครับ Isaac ก็จะมีหัวใจอยู่สาม speed สอง แล้วก็พลังโจมตีอยู่สองนะอ่ะกด tab to input a seed นะครับ ซึ่งเรายังไม่มีนะ seed เออ โอเค ฉันจะลองลุยดู อ่า นี่นะครับ เรา move นี่คือการ move นะ attack ทำไมวะ attack อ๋อ นี่คือ attack โอเค ระเบิดทำไงวะเนี่ย ระเบิดคือทำไงอ่ะเอ่ออันนี้ประมาณนี้นะ อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม โอเค คิดว่าน่าจะยิงอย่างเดียว เอ่อ ฉันจะลองไปสำรวจดู ฮะ ห้องนี้มันมีเหมือนอะไรบางอย่าง แกเป็นใครอ่ะ ยิงมันดิ อัพ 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 แกเป็นใครอ่ะ อ๋อ นี่ Spider Bus คืออะไรวะเนี่ย ใส่แล้วเลือดเพิ่มเหรอ อ๋อ ฉันเสียใจ ฉันร้องไห้ที่คุณแม่มาทำฉัน เอาละห้องนี้ เราจะลองสำรวจห้องนี้ดู อ๋อ นี่มันโลกแรงโน้มถ่วงหรือเปล่า คืออะไรวะเนี่ย โอ๊ยเจ็บไอ้ขาหนามนี่หว่า <laughs> เวนเพื่ออะไรวะเนี่ย หลอกฉันมางั้นเหรอแก ไม่น่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยห้องนี้ฮะ นับ ฮะ ไอ้ปีศาจเวรละ มันเป็นปีศาจร่างคล้ายๆเรา มาดิวะ นี่นะ เฮ้ย ไม่ตายด้วย โอ้โห ไอ้บ้านี่มันเป็นร่างครับ มีแต่หัว โอ้ย อื้อหือ และเราก็ได้กุญแจหลุดมาครับหนึ่งอัน โอเค เราได้กุญแจหนึ่งอันนะ โอ้โอ้โห แมงตอม ตอมอือครับ อือหือ ไอ้ปีศาจตอมอือ อื้อหือ เราต้องพยายามหนีไปเรื่อยๆนะ เอาละ อ๋อ นี่ระเบิดฮะ อ่า เราได้ระเบิดแล้ว ทำไงวะใช้ระเบิด อ้าว อ้าวเวรละกดใช้ไปละเวร เอ้าอะไรของมันวะเนี่ย เออฉันจะไปทางนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ามีเหรียญฮะ น้องเก็บเหรียญไปนะ ครับอ๋อในห้องนี้ปีศาจเต็มไปหมด ข้างล่างน่าจะเป็นบอสหรือเปล่าเนี่ย นี่นะ มาดิวะ นี่แน่ไอ้บอลกระจอก อืมเสร็จชั้น อ้ายรู้ว่ารู้ว่านี่นะโอ้โหไอ้ตัวนี้มันไม่มีหัวน้องๆ จ้า เรียบร้อยฮะ เราได้รับเหรียญมาสองเหรียญนะ อ้าว เจอมินี่ครับบอสด่านที่หนึ่งนะ โอ้โห โอ้โหดูเลือดมันอือหือเจ้านี่มันลากมาครับ อย่า ไอ้ยา ยิงมันนะยิงมันอือหือดูมันลากหัวมา โอ้ยโอ้โหมันใช้โซ่มันใช้โซ่ครับไอ้ตัวนี้มันลากตัวข้างหลังมานะ นี่นะ แกมาดิเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันยิงมาว่ะ ยิงจากระยะใกล้นะครับไอ้นี่โอ้ยโอ้โหเลือดเราจะหมดว่ะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ มาดิวะ โดนมัน โดนมันทั้งพี่ทั้งน้องนี่นะ มาดิวะ อยู่ใกล้มันไม่ได้นะมันขว้างใส่นะ มันจะขว้างไอ้ โอ้โหเลือดมันลงเอาแล้วครับเรียบร้อยเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันคานมากโอ้ โอ้ มาดิวะ ไม่นะ <laughs> ไม่นะ เป็นเป็นบ้าใช่ไหม เป็นบ้าใช่ไหม อืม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 คานมาใหญ่เลยฮะ คานมาใหญ่เลย พลังโจมตีเรายังน้อยนะ เอาละเอาละ มาดิวะ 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 เราวิ่งไปรอบๆนะน้องวิ่งไปรอบๆอืมเข้ามาดิเข้ามาดิ เอ๊บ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  อืมอืม วิ่งไปรอบๆครับรอบๆวิ่งไปรอบๆมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วอย่าประมาทอย่าประมาท ประมาทวิ่งไปให้รอบ วิ่งไปให้รอบวิ่งไปให้รอบอีกทีเดียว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 เอาละครับเรียบร้อยน้องๆ โอ้โห และนี่คือ Magic Scrap โอ้โห อัปเกรด เอช พี กับ Lux ของเรานะ นี่คือใส่ ผ้าคลุมเหมือนทำไมหน้ามันเหมือนแบบโดนโจมตีวะ เอาละแป๊บ เออ เออ แม่ แม่จ๋าทำไมแม่ไม่สนใจลูกอย่างนี้ เอาละครับ basement ที่สองนะครับผม เอาละครับ พี่จิ๊บก็เล่นไว้ประมาณนี้ก่อนนะน้องๆนะ เออเราจะผ่านไปทีละด่านด้วยกันนะครับ ใครชอบเกม Isaac Rebirth ก็ตามมาติดติดดูกันนะครับ เออ ติดตามกันได้นะ น้องน่าสงสารนะครับ โอ้ยใครรู้ว่ามันวางระเบิดยังไงบอกพี่จิ๊บเลยนะ กดระเบิดยังไงวะ เออ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ พี่จิ๊บมารีวิวดูนะ คลิปแรกนะครับ เออ ใครชอบน้องนะครับ ก็มาติดตามกันได้นะครับผม ฝากช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะ กับเกม เอ่อ อะไรวะ ลืมชื่ออะ ไอ Rebirth Isaac Rebirth อะไรสักอย่างนะครับ โอเค ประมาณนี้น้องๆนะ ฉันจะเข้าไปสู้ให้มันชนะทุกที่ทุกอย่าง ฝากช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะทุกคน ฉันไปละ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ขอลาไปก่อนละ ไปละ แป๊บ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 อ้าวเวรละ กดใช้กะกู